ช่วงสุดท้ายของรายการรู้ทันการเมืองไทยนะคะ วันนี้วันพุธนะคะ ซึ่งก็ลุ้นกันอยู่ว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นจะมีการลงมติรับหรือไม่รับอย่างไร ซึ่งมีกระแสข่าวว่าน่าจะมีการนัดฟังว่าจะลงมติอย่างไรในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็คือพุธหน้า ทีนี้ก็เลยจะมาพูดคุยในมุมของนักวิชาการกันหน่อยนะคะว่ามองคดีนี้กรณีนี้อย่างไรนะคะ พูดคุยกันกับอดีตรองคณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ ท่านอาจารย์คมสันโพคงนะคะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์คะ มุมของอาจารย์มองคดีที่คุณธีรยุทธ์ร้องไปอย่างไรบ้างคะอาจารย์คะ
คืออัยการสูงสุดเพิ่งจะส่งกลับไปเมื่อวานนี้นะฮะตั้งแต่ว่าวันที่สิบเอ็ดนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเหตุให้ให้ศาลรัฐธรรมนูญก็เลยจะต้องเลื่อนพิจารณาการรับ หรือไม่รับคำร้องของธีรยุทธ์ออกไปเป็นอีกสัปดาห์หนึ่ง
อ๋อ
นะครับซึ่งจากเท่าที่ได้อ่านคำร้องแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็คิดว่ามีโอกาสที่ศาลรัฐธรรมนูญจะรับค่อนข้างสูงครับ แต่จะรับครบทุกประเด็นไหมเนี่ยอันนั้นอีกประเด็นหนึ่งครับ
อืม
ครับ
อืมจากที่ท่านอาจารย์ดูทั้งหกประเด็นเนี่ย ประเด็นไหนที่ดูแล้วอาการหนักและน่าเป็นห่วงมากที่สุดคะ คือบางท่านเนี่ยให้น้ำหนักไว้ที่สองกรณีก็คือเรื่องชั้น สิบสี่ กับเรื่องของบ้านจันทร์ แต่บางส่วนก็มองว่าล่าสุดที่รัฐบาลยืนยันในการที่จะเดินหน้าตามกรอบ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ยก็ไปขัดกับพระบรมราชโองการของรัชกาลที่เก้าในการประกาศไหล่ทวีป ก็เลยทำให้ในประเด็นเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกัน มุมของท่านอาจารย์มองยังไงบ้างคะ
คือมันหนักทุกประเด็นแหละครับ แต่ว่ามองในเชิงการเมือง
อืม
หรือว่ามองในเชิงของการกระทำความผิดกฎหมายนะฮะถ้ามองในเชิงของการเมืองเนี่ย ประเด็นที่บ้านจันทร์ส่องหล้าเนี่ยนะครับ ที่มีพรรคร่วมรัฐบาลเข้าไปประชุมนะฮะ และที่คุณทักษิณบอกว่ามากินมาม่าอะไรเนี่ย
ครับ
นะฮะ อันนั้นจะหนักแต่พรรคการเมือง
อ่า
และมีผลทางการเมืองเยอะ เพราะอาจจะส่งผลทำให้เป็นสารตั้งต้นที่ส่งผลทำให้คำร้องที่อยู่ที่กกตในเรื่องของการครอบงำพรรคการเมืองนะฮะ แล้วก็ฝ่าฝืนต่อพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา เก้าสิบสอง เนี่ยนะครับ อาจจะทำให้ถูกยุบถึงหกพรรคนะครับห้าถึงหกพรรคที่ไปเข้าร่วมในการประชุมวันนั้น
อืม
อันนี้ถ้ามองในทางการเมืองอันนี้ค่อนข้างหนักนะครับสำหรับพรรคการเมืองนะครับ ส่วนประเด็นที่ลักษณะของหนักในทางการกระทำผิดทางกฎหมายที่จะเป็นอาญาได้เนี่ย ก็คือประเด็นเรื่องเรื่องการสมคบเจรจากับสมเด็จฮุนเซน
อืม
นะในเรื่องของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ อันนี้นะครับ ถ้าศาลชี้ว่าเข้าลักษณะตามมาตรา สี่สิบเก้า รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ การดำเนินการมันไปไปสองช่องแล้วคราวนี้ นะฮะ ช่องหนึ่งก็คือไปยุบพรรคแหละ
อืม
นะครับ อันที่สองก็คือมันจะไปในทางอาญาทุจริต นะครับ ซึ่งจะส่งผลให้คุณทักษิณเนี่ยกรรมดากรรมการบริหารพรรคอาจต้องรับผิดในทางอาญาได้นะฮะซึ่งในที่นี้โทษที่จะรับผิดเนี่ย มันก็เป็นไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบเก้าแหละครับ เรื่องที่ทำให้ความมั่นคง ภายนอกราชอาณาจักรเกี่ยวกับทำให้การสูญเสียอธิปไตยของประเทศเนี่ยสูญเสียไป นะดังนั้นไอ้โทษตรงนี้จะหนักเพราะว่าโทษตรงนี้มันคือประหารชีวิตแล้วก็จำคุกตลอดชีวิตครับ
อืม
อืม
แต่มันในมองในมุมเนี่ยมันหนักคนละแบบนะ
อืม
อ๋อ แต่ในข้อหาที่ท่านอาจารย์บอกเมื่อสักครู่นี้ต้องมีคนไปร้องก่อนถูกไหมคะ เพราะถ้าดูจากคำร้องของคุณธีรยุทธ์เนี่ยเขาจะใช้มาตรา สี่สิบเก้า เรื่องของการล้มล้างการปกครองอะค่ะอาจารย์คะ
ใช่ครับ มันเป็นศาลตั้งต้นไงฮะ
อืม
อืม
แล้วศาลตั้งต้นนี้ถ้าเกิดประเด็นเรื่องการสมคบกับสมเด็จฮุนเซนไปเจรจาแบ่งปันผลประโยชน์ตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ยและศาลชี้ว่าเข้าลักษณะล้มล้างการปกครองและศาลสั่งห้ามกระทำเนี่ย นะครับ อันนี้ก็ถือว่าการกระทำความผิดทางอาญาที่เป็นการพยายาม จะเรียกพยายามผมก็ไม่แน่ใจเพราะเรื่องมันทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
ครับ
นะฮะเป็นการกระทำความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบเก้า นะฮะซึ่งการกระทำความผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบเก้า เนี่ยโทษหลักก็ทำทำสำเร็จหรืออย่างหนึ่งอย่างใดหรือพยายามกระทำการโทษมันก็สูงอยู่
อืม
นะครับ อันนั้นก็ต้องไป ไปไปต่อจากนั้นหลังจากที่ศาลชี้เรื่องคำร้องคุณธีรยุทธ์อันนี้แล้วครับ
อืม
อืม จากมุมของท่านอาจารย์นะคะ จากที่ได้ดูการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในอดีตที่ผ่านๆมา ถ้าเอามาประกอบการวิเคราะห์กับคำร้องของคุณธีรยุทธ์ในครั้งนี้ ท่านอาจารย์คิดว่าศาลรัฐธรรมนูญน่าจะวินิจฉัย ครบทั้งหกประเด็นไหมคะ
โดยหลักการต้องต้องตอบครบทุกประเด็นครับ
อืม
นะฮะเพียงแต่การคำตอบเนี่ยตอบแล้วจะรับหรือตอบแล้วจะไม่รับ
อืม
นะฮะอันนั้นก็อยู่ที่เหตุผลที่ศาลไปพิจารณา แต่โดยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยในกฎหมายวิธีพิจารณาความของศาลเนี่ย
อืม
ก็กำหนดหลักการไว้ให้ให้มีให้มีประเด็นแล้วก็ให้ศาลเนี่ยวินิจฉัยครบทุกประเด็นอันแต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นหลักการทั่วไปใน ในการดำเนินคดีทุกประเภทแหละครับ
อืม เมื่อวินิจฉัยประเด็นใดลงไปแล้วก็จะนำไปเป็นสารตั้งต้นในการที่จะชี้ข้อกล่าวหาอื่นๆถัดไปใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ฮะใช่ก็ ก็ไอ้ที่มันมันคุณธีรยุทธ์มีในกระเป๋าแน่ๆแหละคือถ้าเกิดศาลชี้ว่าเข้ามาตราสี่สิบเก้าเนี่ย นะฮะก็ชี้ว่าการกระทำเป็นการล้มล้างแล้วล่ะ นะฮะ
อืม
แต่ฐานทางอาญาจะไปอันไหนต่อเนี่ยก็ต้องไปดูลักษณะของการกระทำตามข้อกฎหมาย นะครับจะเป็นความผิดฐานเป็นกบฏหรือทำให้ความมั่นคงเสื่อมเสียไป
อืม
นะฮะตามมาตราหนึ่งร้อยสิบเก้าหรืออ่า ไปส่งผลต่อการทำให้เกิดการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพอันเป็นความผิดฐาน หมิ่นประมาทหรือดูหมิ่นพระมหากษัตริย์เพราะว่า ไปกระทำการโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงพระราชอำนาจพระมหากษัตริย์เนี่ยนะ อันนี้ก็จะว่าไปหนึ่งหนึ่งสองอันนี้ต้องดูที่พฤติกรรมของการกระทำว่ามันเข้าองค์ประกอบของการกระทำความผิดไหน แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นเรื่องของการที่เป็นสารตั้งต้นในการไปยุบพรรคเหมือนกรณีของของก้าวไกลแหละครับ นะฮะ
อืม
ไปแก้หนึ่งหนึ่งสองนะฮะซึ่งอันนี้จะหนักกว่าหนึ่งหนึ่งสองเพราะว่า อ่ามันเป็นเรื่องของการยุบซึ่งอาจจะต้องยุบถึงห้าพรรคถึงหกพรรค
โอ้โฮ
นะฮะ
ครับ
ตอนอันนั้นมันแค่แค่ก้าวไกลพรรคเดียวครับ
ครับ
อืม เอ๊ะ เอ่อ ทำไมท่านอาจารย์ถึงมองว่าจะนำไปสู่การยุบ ห้าถึงหก พรรคได้ล่ะคะอาจารย์คะ
เอ่อก็ในประเด็นที่สี่เนี่ย ที่บ้านจันทร์ส่องหล้าวันที่สิบสี่สิงหาเนี่ย เขาในคำร้องเนี่ยเขาพูดถึง บรรดา แกนนำผู้นำแล้วก็หัวหน้าพรรคของพรรคที่ร่วมรัฐบาลในปัจจุบันเนี่ย นะเข้าไปร่วมประชุมตรงนั้น นะฮะและสุดท้ายตอนหลังออกมาก็คือได้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำการจัดตั้งรัฐบาล ส่วนตัวนายกเป็นใครนี่คือประเด็นนะฮะ
อืม
นะฮะ อันนี้ก็คือการที่แล้วก็เป็นการประชุมที่ที่คุณทักษิณร่วมหัวโต๊ะ นะนั่งเป็นหัวโต๊ะอยู่และมีการคุยเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลอันนี้ก็สะท้อนว่า นะฮะคุณทักษิณเนี่ยครอบงำนอกจากกรณีของพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นผู้ถูกร้องแล้วเนี่ยนะฮะ ยังมีการครอบงำไปยังพรรคอื่น ที่เกี่ยวข้องในการร่วมรัฐบาลให้ต้องยอมตามด้วย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครไปดำเนินการ ในเรื่องนี้ซึ่งผมเข้าใจว่ามีแล้วนะฮะแล้วกกต.สอบอยู่เนี่ย นะครับ อาจจะส่งผลไปถึงพรรคต่างๆที่เข้าร่วมประชุมด้วย ว่าอยู่ภายใต้การครอบงำของ คุณของคุณทักษิณซึ่งไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็น สมาชิกพรรคการเมืองนะฮะตามมาตรา ยี่สิบแปด นะครับแล้วก็เป็นการกระทำที่ถูกยุบพรรคได้ตามตามมาตรา เก้าสิบสอง ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองครับ
อืม แต่คุณทักษิณเขาบอกว่าแค่ไปกินมาม่านะคะอาจารย์คะ
<laughs>
เขาเอาไว้หลอกเด็กฮะ จะเชื่อก็เชื่อ
<laughs> เอออาจารย์วิเคราะห์คำพูดของคุณทักษิณนี้ว่าอย่างไร
อา
เขา เขาเป็นคนพูดไม่คิด หรือเขาคิดมาแล้วคะ เขา เขาถึงได้ตอบแบบนี้ค่ะอาจารย์คะ
ผมว่าพูดไม่คิด เพราะว่าไอ้พูดแบบนี้ไอ้ทำอะไรชวนไปกินโอเลี้ยง
อืม เออ
ถามว่าคนก็จะเชื่อไหมว่าทำแค่นั้น
เออ
ใช่ไหมฮะหรือชวนไปกินมาม่า
เออ
มาม่าก็มีขายเยอะแยะไปก็แวะเซเว่นปากซอยบ้านคุณทักษิณก็ได้กินแล้วมาม่าทำไมต้องเข้าไปกินถึงบ้านจันทร์ส่องหล้า
เออ ใช่ๆใช่
ใช่ไหมมันก็มีคำถามเยอะแยะไปหมดซึ่ง
ครับ
ผมว่าเป็นคำตอบที่น่าจะคิดน้อยไปนิดนึงคือสไตล์ทักษิณค่อนข้างปากไวอยู่แล้วแหละ
อืม ครับ
นะฮะแล้วก็ เหมือนจะค่อนข้างจะถือดีอยู่ในตัว ว่าฉันจะทำอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นก็ตอบแบบกวนๆแบบนี้แหละครับ
อืม
อาจารย์ครับ ตอนนี้มันลุยไฟเกือบทุกโครงการเลย ไม่ว่าจะ เอ็ม โอ ยู สี่สี่ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ครับ
อ่า อะไรของเขาเนี่ย หลายเรื่องเลย
ครับ
อืม
เขาก็ลุยไฟอย่างเดียวเลยว่าจะเอาอย่างเงี้ย ไม่ฟังใครผู้ว่าแบงค์ชาติ
อ่า ประธานบอร์ดแบงก์ชาติอืม
ก็ไม่ฟังไอ้โทษประธานบอร์ดแบงค์ชาติก็ลุย อ้าวลุยมาเกือบทุกเรื่อง
อืม
เหมือนกับว่าไม่ไม่ไม่สนใจประชาชนในทุกทุกเรื่องเลยเนี่ย อาการลักษณะนี้เนี่ยแปลว่าเขามั่นคงมากใช่ไหมครับ
มันก็เป็นลักษณะเดิมๆของเขานะครับ
ครับ
เขาก็ทำอย่างนี้ทุกยุคอ่ะที่พรรคเขาแล้วก็คุณทักษิณหรือเครือญาติเนี่ยเข้ามาดำรงตำแหน่ง
ครับ
เป็นนายกรัฐมนตรีก็ทำแบบนี้ทุกครั้ง นะฮะ แต่ก็ได้รับเลือกมาทุกครั้งเหมือนกันนะแต่ทำแบบนี้ทุกครั้ง
เออ ครับ
และไอ้ที่ผ่านมาทำมาแล้วก็ก่อให้เกิดรัฐประหาร
อืม
ทุกครั้งเหมือนกัน
ครับ
นะครับนอกจากว่าโดนยุบพรรคไปซะก่อนเท่านั้นเอง
สองครั้ง
ซึ่งกรณีอย่างนี้ผมว่า
ครับ
เขาไม่เคยสนใจเรื่องกฎหมายอยู่แล้วนะฮะแต่ไหนแต่ไรโดยเป็น
อืม
เป็นนิสัยที่ถาวรของของพวกเขาแหละครับ
อืม
นะฮะ
อืม
อืม ในมุมของท่านอาจารย์กรณีเรื่องของชั้น สิบสี่ เนี่ยค่ะ ในแง่ของข้อกฎหมายที่ชี้ไปว่าอาจจะขัด กับการขออภัยลดโทษที่ให้เหลือ หนึ่ง ปี แต่ว่าคุณไม่ ติดคุกจริงแม้แต่วันเดียวเนี่ย จะถึงขั้นเข้าข่ายการล้มล้างการปกครองได้เลยไหมคะ
คือก็มีผู้ตีความนะฮะเรื่องนี้ว่าการที่ คุณ ขัดพระบรมราชโองการนะฮะแล้วก็ ก็ไปให้การเท็จยอมรับ นะฮะแล้วก็ทำคำ คำถวายฎีกานะครับต่อองค์พระมหากษัตริย์แล้วก็ให้ข้อความเป็นเท็จว่าตนสำนึกผิดเนี่ย นะฮะทั้งที่จริงๆไม่ได้สำนึกเนี่ยนะครับ นะก็เป็นเหมือนการหลอกลวง
อ๋อ
องค์พระมหากษัตริย์ นะครับเป็นการหลอกลวงพระมหากษัตริย์ก็แสดงว่าการกระทำแบบนี้เนี่ย ไม่ได้มองว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นที่เคารพสักการะ นะครับก็พูดง่ายว่าฉันจะทำอะไรก็ได้ใครใครจะยุ่งฉันไม่ได้มันก็เหมือนการดูหมิ่น สถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ในตัวเพราะว่าการกระทำเขาก็ถูกทำให้ท่านถูกวิพากษ์วิจารณ์ในการให้อภัยโทษคุณทักษิณ
ครับ
ให้ลดโทษน้อยลงเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร นะฮะถูกคนชาวบ้านเนี่ยเขาคิดในมุมอีกมุมหนึ่ง นะซึ่งท่านได้รับความเสียหาย เพราะฉะนั้นการกระทำนี้มันจึงเข้าลักษณะของการดูหมิ่นทำให้ท่านได้รับความเสียหาย
อืม
อันนี้ก็อาจารย์เจตนวันนี้เนี่ยท่านตีความแบบนี้ไว้ ซึ่งผมก็ค่อนข้างเห็นเห็นคล้อยตาม
อืม
นะครับ เห็นคล้อยตาม
ครับ
นะเพราะว่าการดูหมิ่นหรือหมิ่นประมาทเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นคำพูดเสมอไปครับ มันเป็นการกระทำพฤติกรรมก็ได้
อืม อื
นะครับ
ม
ก็ขอยกฎีกาหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องฎีกาเกี่ยวกับความผิดฐานหมิ่นประมาทบุคคลธรรมดานะฮะ
ครับ
ซึ่งมันก็มีเรื่องของ อ่าผู้หญิงนะฮะซึ่งเป็นผู้หญิงอ่าพูดง่ายๆเป็นผู้หญิงหากินนั่นแหละ
ครับครับ
นะครับแกประกอบอาชีพโสเภณีแล้วก็เข้าไปทานอาหารในร้านแห่งหนึ่ง
ครับ อืม
นะฮะซึ่งเจ้าของก็รู้ว่าผู้หญิงคนนี้ประกอบอาชีพอะไร
อืม
แล้วก็รังเกียจ นะพอเขาเดินออกจากร้านไปแกก็ล้างร้านใหญ่เลย
อ่า
เหมือนล้างไรเสน่ห์จันไรอะไรพวกนี้ออกจากร้าน
ครับ ครับ
นะฮะก็ปรากฏว่ามันก็มีการเอาเรื่องนี้ไปดำเนินคดีแล้วก็ขึ้นศาลจนกระทั่งถึงศาลฎีกาศาลฎีกาก็มองว่าเรื่องนี้เป็นการหมิ่นประมาท นะครับโดยการกระทำที่แสดงออกไม่จำเป็นต้องเป็นคำพูดเสมอไปครับ
อืม อืม
เป็นการกระทำก็ได้เป็นพฤติการพฤติกรรมที่ทำก็ได้ฮะ
อืม
ที่อาจจะวินิจฉัยเรื่องเหล่านั้นได้ครับ
อืมครับ โอ้นี่เจ็บเลยนะเนี่ยครับอาจารย์ดูนะครับอย่าง
อืม
เอ็ม โอ ยู สี่สี่เนี่ยมันไม่เห็นจะต้องรีบเลยรีบอย่างเงี้ยมันเสียหายแน่รีบเห็นไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
นิรโทษกรรมเนี่ยใช่ไหมครับตากใบอย่างเงี้ย
ครับ
ดูดิครับดิจิตอลเฟสสองมาแล้วนี่บอกจะซื้อบล็อกเชนอีกแล้วโอ้โห
ครับ ครับ
มันมันมันแบบว่า มันไม่จำเป็นจะต้องทำแต่กูลุยไปเลยเนี่ยโอ้โหน่ากลัวมากเลยนะครับ
เขาเขาเขาไม่ค่อยสนใจข้อกฎหมายอยู่แล้วครับเขาก็ทำแบบนี้
ครับ
แล้วก็ไป นั่นก็ใช้กระแสทางการเมืองทางสังคมไปพูดกับประชาชนที่เชื่อเขาว่าเนี่ยเขาถูกกลั่นแกล้งอย่างนี้อย่างนี้
อืม
ทั้งที่จริงๆแล้วก็มีนักกฎหมายนักวิชาการออกมาทักท้วง ตลอดนะฮะว่าที่ทำมันไม่ถูกต้องยังไงยังไง
ครับ อืมอืม
ก็ไม่มีการฟังแหละครับก็คือให้ได้ผลประโยชน์ขึ้นมาแหละครับ
อืม
อืม แล้วอาจารย์มีมุมมองต่อเรื่องของ เอ็ม โอ ยู สี่สี่ อย่างไรบ้างล่ะคะ เพราะว่าทางด้านของรัฐบาลเขาก็พยายามจะยืนยันว่าไม่กระทบอธิปไตยไทยเหนือเกาะกูด เป็นแค่กรอบเจรจาพื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อนไทยกัมพูชาเท่านั้นนะคะอาจารย์คะ
คือมันควรมีไหมพื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อน อันนี้เป็นประเด็นนะฮะ
อืม
อืม
อันที่หนึ่งก็คือการลากเส้นของกัมพูชาเนี่ย ลากเส้นจากจุดหลักเขตเจ็ดสิบสามแล้วเล็งตรงไปที่ ยอดสูงสุดเขาสูงสุดบนเกาะกูด
อืม
นะฮะแล้วก็ขีดเลาะชายฝั่งของเกาะกูด นะฮะแล้วก็ขีดลากตรงขึ้นไปตามแนวเส้น
ครับ
อันเนี้ยเขาก็บอกว่าอันเนี้ยเป็นเขต เป็นเขตเศรษฐกิจเฉพาะของเขาโดยเฉพาะ
อืม
นะฮะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยตามอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเลเนี่ยปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง เนี่ย เขายอมรับเรื่องของการมีทะเลอาณาเขต นะครับและก็เขตต่อเนื่อง นะครับซึ่งรวมกันแล้วเนี่ยประมาณยี่สิบ ยี่สิบสี่ไมล์ทะเลและยอมรับเรื่องเขตเศรษฐกิจจำเพาะ แล้วก็ไหลทวีป การที่กัมพูชามาขีดเส้นอย่างนั้นน่ะ นะครับขีดเข้าไปในน่านน้ำอาณาเขต ซึ่งไม่สามารถขีดได้
ครับ
ตาม กฎหมายระหว่างประเทศ นะฮะแล้วก็ขีดเข้าไปในเขตต่อเนื่องก็ไม่ได้
เออครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการขีดของกัมพูชาเนี่ยถ้าคุณจะลากจากหลักเขตเจ็ดสิบสามเนี่ย คุณก็ต้องเว้นของทะเลอาณาเขตและน่านและเขตต่อเนื่อง นะซึ่งรวมประมาณสี่สิบสี่กิโลเมตรหรือยี่สิบสี่ไมล์ทะเลไว้ นะแล้วก็ต้องขีดตามแนวนั้นออกไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่กัมพูชาขีดเนี่ย มันจะไม่มีหลักมันไม่ไม่เป็นไปตามหลักการใดๆในในกฎหมายระหว่างประเทศว่าด้วยทะเลเลย ทางอนุสัญญาปีหนึ่งเก้าห้าแปดแล้วก็อนุสัญญาปีหนึ่งเก้าแปดสองนะฮะ เพราะฉะนั้นการลากตรงนี้ อย่าบอกว่าเขาไม่ได้เอาเกาะกูดเกาะกูดเราไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
นะเพราะสนธิสัญญาไทยฝรั่งเศสรศร้อยยี่สิบห้าเนี่ย นะฮะวางหลักการแล้วอยู่แล้วว่าเกาะกูดเป็นของไทยฝรั่งเศสก็ยอมรับนะเจ้าอาณานิคมของกัมพูชาเนี่ยยอมรับ นะแล้วก็การที่ใช้หลักเขตเจ็ดสิบสามเนี่ยเป็นจุดชี้เนี่ยก็เป็นไปตามสนธิสัญญาไทยฝรั่งเศสแหละสยามฝรั่งเศสปีรศร้อยยี่สิบห้านะ
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่ขีดเส้นแบบนี้ นอกจากละเมิดหลักกฎหมายระหว่างประเทศแล้วเนี่ยมันยังไม่เป็นไปตาม หนังสือสัญญาระหว่างสยามฝรั่งเศสปีรศร้อยยี่สิบห้าอีกด้วย เพราะฉะนั้นการขีดแบบนี้คือการละเมิดต่อสิทธิอธิปไตยของประเทศไทยครับ
อืม ถ้าอย่างนั้นเราจะ
ขอบคุณไม่เสียแล้วผมก็ไม่ไม่ไม่ได้วอรี่ว่า แต่แต่ถ้ายอมรับตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่แบบนี้ในอนาคตอาจเสียเกาะกูด
อ่าเห็นไหม
อย่างน้อยก็ครึ่งหนึ่งก็เป็นไปได้
อ่า อ่า
โดยให้ไปนึกถึงคดีปราสาทพระวิหารนะฮะที่ปราสาทเอ่อกฎหมายปิดปาก
อืม ครับ
นะฮะที่ไทยเนี่ย นะฮะ ตามสนธิสัญญารศยี่สิบห้าแหละในแนวเขตเนี่ยแต่ว่าแผนที่ท้าย นะฮะมันไม่ตรงกับเนื้อความในหนังสือสัญญาหนังสือสัญญาเนี่ยระบุว่า
อืม
นะฮะการลาดเส้นแบ่งเขตเขตแดนธรรมชาติเนี่ย นะในบริเวณที่เป็น แผ่นดินที่เป็นภูเขาเนี่ยให้ใช้สันบันน้ำเป็นเส้นแบ่ง
อืม
นะครับซึ่ง
ครับ
ตัวสันบันน้ำจริงมันคือชะง่อนผาตรงเขาพระวิหารเนี่ยตรงที่ปราสาทตั้งอยู่
ครับ ครับ
เพราะนั้นบริเวณที่ปราสาทตั้งอยู่มันจริงเป็นของไทยแต่ว่าแผนที่ท้ายมันไปขีดเอาปราสาทไปด้วย
อืมใช่ครับ
พอขีดปราสาทไปด้วยเนี่ยแล้วไทยก็ในขณะนั้นน่ะ ก็ไม่ได้คัดค้าน นะฮะแผนที่ท้าย มันก็เลยกลายเป็นประเด็นเรื่องกฎหมายปิดปากว่าคุณก็รู้มาแต่ต้นแต่คุณไม่คัดค้านแผนที่ถ้าว่าคุณยอมรับ
อืม นี่ นี่อะไม่คัดค้าน
นะครับนะซึ่งเรื่องนี้ก็เหมือนกันกรณี
อืม
เอ็ม ยู สี่สิบสี่ เหมือนกัน
อืม
เป็นเรื่องที่ตกลงเขตในทางทะเลเนี่ยนะฮะคือเราไม่ไปคัดค้านการลากเส้นของกัมพูชาอย่างชัดแจ้ง แต่กลับยอมรับว่าเป็นเรื่อง การมีสิทธิทับซ้อน การอ้างสิทธิทับซ้อนในพื้นที่ทะเลนะซึ่งหมายความว่าพื้นที่ตรงนั้นน่ะคาบเกี่ยวทั้งสองรัฐ
ครับ
ซึ่งจริงๆเนี่ยประเทศไทยไม่เคยในอดีตไม่เคยยอมรับแบบนั้น
ครับ
แต่การทำแบบนี้มันจะกลายเป็นเรื่องที่กัมพูชาจะอ้างในอนาคตได้ว่านะฮะประเทศไทยเนี่ยรู้และยอมรับในการ
อืม
ลากแนวเขตของกัมพูชา ซึ่งมันก็จะกลายเป็นเรื่องกฎหมายปิดปากขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้า
อืม ครับ
อืม
ยอมต่อไปก็คือประเทศไทยก็จะ
เสียแน่
สูญเสียพื้นที่ทะเลนะครับ
ครับ
น่านน้ำรอบเกาะกูด
อืม
ส่วนหนึ่งทะเลต่อเนื่องนะฮะเขตเศรษฐกิจเฉพาะ
อืม
แล้วก็เขตไหล่ทวีปนะฮะรวมเนื้อที่ประมาณ สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตรหรือ ยี่สิบ ล้านไร่นะครับ
อืม
หรือถ้าวัดเป็นจังหวัดก็เหมือนกับเราเสียจังหวัดลำพูนและก็จังหวัดเชียงใหม่ไปพร้อมๆกันนั่นแหละครับ
อื
อ๋อ
ม ถ้าอย่างนั้นเราจะทำอย่างไรกันดีล่ะคะอาจารย์คะ เพราะในการที่จะเจรจาถ้าเราต้องการจะเอาผลประโยชน์ทางทะเลตรงนั้นมาใช้เนี่ย ก็ต้องมีกรอบในการที่จะเจรจาหรือไม่คะ
อืม
แม้เอาเอาเอามาใช้เนี่ยใครใช้ครับ ถ้าเราใช้
เออ
เออ
เองเนี่ยไม่มีปัญหาหรอก
อืม
ปัญหาคือ เอ็ม ยู สี่สิบสี่ เนี่ยเราจะไม่ได้ใช้ไงครับ
อื
เออ ใช่ครับ
เพ
ม
ราะจะมีคนแอบเอาไปให้เป็นสัมปทานกับบริษัทพลังงานต่างประเทศอ่ะ
เออ ครับ
ให้ได้สัมปทานในการขุดเจาะก๊าซและน้ำมันตรงนั้น
อืม
ครับ
นะฮะ
อืม
ซึ่งก็เป็นข้ออ้างที่คุณทักษิณก็ดีรัฐบาลที่บอกว่าเนี่ยจะต้องเอามาใช้เพราะ
อืม อืม
อืม
พลังงานมันจะหมดไปอย่างงู้นอย่างนี้อะไร
อ
ใช่
ก็ว่าไปเนี่ย
า
ๆๆใช่ครับ
นะ แต่ในข้อเท็จจริงที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ที่ขุดในอ่าวไทยเนี่ยปริมาณมหาศาลทั้ง
<chuckles>
อืม
ทั้งก๊าซแล้วก็น้ำมันมันไปที่ไหนแล้วทำไมเรายังใช้ราคาพลังงานแพง
เออ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
การที่เป็นพลังงานในอ่าวและอันนี้ไปขุดขึ้นมามันจะมันจะถูกไหม
อืม อืม อืม
ทั้งทั้งที่ข้อเท็จจริงเราก็ได้ทราบกันอยู่ว่าผู้ผู้ส่งออกน้ำมันดิบเข้าไปในสหรัฐอเมริกาเนี่ยประเทศไทยเป็นอันดับสามนะของผู้ส่งออกไปสหรัฐอเมริกานะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไอ้ที่ขุดขึ้นมาเนี่ยผมเชื่อว่าคนไทยไม่ได้ใช้
อืม
นะเพราะฉะนั้นไม่ได้ขุดเลยก็ให้มันอยู่อย่างนั้นนะครับ
ดีครับเห็นด้วย
นะเพราะขุดมาก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีจนกว่าประเทศไทยจะพร้อมในทางกฎหมายและยอมรับว่าผลประโยชน์ของชาติเป็นเรื่องสำคัญแล้วค่อยขุดมาใช้ดีกว่าครับ
ดีกว่า เห็นด้วยเลยครับอาจารย์ครับ
อืม
ปล่อยมันอยู่อย่างนั้นแหละครับ
ครับ
โอเคค่ะ วันนี้ชัดเจนต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์มาก ๆ นะคะ
ครับขอบพระคุณ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์ครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับผมครับ
อ่ะ
เห็นไหมก็ตรงกันอ่ะบรรดาเกจิทางด้านกฎหมายก็ทิ้งไว้ไม่เห็นจะเป็นไรเลยมันไม่ได้บูดดีว่า
อืม แล้วก็ไม่ใช่ว่าเราไปเจรจาแล้วเราจะได้ประโยชน์
ไอ้ ไม่ได้ก็ไอ้บริษัท
เชฟรอน
ตะวันตกเอาไปแล้วอะไรนะทั้งหลายยูโนแคลอะไรจะไม่รู้ชื่ออะไรบ้างไม่รู้ก็เอาไปแล้ว เราก็ไม่ได้อะไรเลยแล้วสัญญาเราไม่มีกำหนด
อืม
หมดกัมพูชามันหมดไปแล้วไม่ได้เนื้อเนื้อเลยแล้วเราก็เลิกสัญญาเขาสิเขาไม่ยอมก็ไม่ยอมเราก็ไม่เราก็ไม่ขุดถ้าไม่ยอมเราไม่ขุด
เออ เออ เออนี่
เออ ก็เขตในบ้านกูกูไม่ขุดอ่ะอืม
อืม นะ
อ่า
วันนี้หมดเวลาลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ